ไม่ไม่นสินแล้วนสินไม่คิดจะช่วยตั้งกระทะให้พี่แจ้งหน่อยเหรอ
ตัวใครตัวมันก่อนตอนนี้
แล้วไม่ช่วยจริงด้วยนะ
มาช่วยทำไมล่ะรางวัลก็เอาคนเดียวดีไก่กูไก่ชนกูไม่เสร็จ
ไม่มีรสชาติอะไรเลย ไม่มีความนัวอะไรเลย
นั่นแหละเขาจะให้คะแนนได้ไง
หม่ำกับหม่ำ
ค่ะวันนี้หม่ำกับหม่ำนะคะ ก็ตามเคยเนาะไม่มีที่ไหนทำกับข้าวอร่อยได้เท่ามากินบ้านพ่ออีกต่อไปแล้ว ตามเคยมาขอพ่อกินอีกแล้วพ่อน่าจะอยู่บ้านคิดว่าป้าป๋า
มีอะไร
อ้าว
ก็เขาเอามาเสียบให้เมื่อกี้เนี่ย เขาเอามาเสียบให้เมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอพ่อพ่อทำไปแอปไม่รู้เรื่องเนี่ยห้าสี่สามสอง พ่อ
เฮ้ยอะไรลูกยังไงมันเป็นเป็นไปไหนมาลูกฮะ ทำอะไรลูกมาไม่บอกไม่บอกพ่ออะไรลูกฮะ
พ่อพ่อก็เล่นเหมือนมากอยู่เหมือนกันนะ
เออไปทำกินกันเองเลยลูกพอมีงานต่อ
อ้าวแล้วใครจะทำให้เอ็มกินอ่ะ
ไอ้สินไอ้แจ้งนู่นน่ะพ่อเตรียมรองเท้ามาเห็นไหมเนี่ย
โอ้
นี่แม่ซื้อให้วันเกิด
โอ้โห ให้เกียรติรองเท้าด้วย
ใช่อะไรนะ เซินเจิ้น ชื่อเซินเจิ้นยี่ห้อมันเซินเจิ้น
ใส่ให้เกียรติหน่อยเพราะว่าเขาเขาเพิ่งเล่าให้ฟังว่าเขาถูกหวยฮะเล่าให้คนทางบ้านฟังหน่อยว่าในฝันเป็นไง
ฝันว่าถูกหวยลอตโต้ของอเมริกา สามพัน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบล้าน
โอ้โห เป็นไงในฝันแบ่งอะไรมั่ง
แบ่งให้แบ่งให้เอ็มหมื่นห้าพันล้าน
โอ้โห
แบ่งให้น้องมิกหมื่นห้าพันล้านแบ่งให้แม่หมื่นห้าพันล้าน
อ่าแล้วที่เหลือ
ซื้อที่ซื้อที่นอนใหม่ตื่นขึ้นมานี่เรื่องจริงเหรอพอเห็นมันหน้าแม่ปั๊บเอ้ยกูฝันว่าแม่นอนน้ำลายยืด ไปไปให้สินทำเลยไอ้สินไอ้แจ้งทำ
เราที่บ้านได้ซื้ออะไรติดตู้เย็นไว้หรือเปล่า
บ้านมันมีสวนเป็นสวนอยู่แล้วไปเด็ดมาเลย
อ๋อเหรอ
แล้วเรามาผัดก็ได้ผักผักมาผัดอะไรใส่อะไรก็อะไรก็ได้
เอ็มจะไม่ขี้แตกใช่ไหม
ก็ไม่แน่นะลองมันทำดู
อุ้ยแต่จริง ๆ แล้วว่าท่านผู้ชมทางบ้านอ่ะคอมเมนต์มานะบอกว่าชอบเทปที่แล้วที่นสินกับพี่แจ้งเขาทำกับข้าวให้พ่อกินก็ดีเลย
เออเออไม่ทำทำสองคนน่ะ
อืม
แต่พ่อกลับมาอาจจะทัน
ไปไหนไปไปกินไอติมใช่ไหม
ไปกินไอติม
ไปกินไอติมอยากกินไอติมใช่ไหม
อยากกินไอติม
อากาศมันร้อน
มหาชัยอากาศมันร้อน อากาศไม่ร้อนหรอก
เดี๋ยวไปหานสินกับพี่แจ้งแล้วกัน
ไปไปไปลูกไป
เดี๋ยวพ่อก็ออกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
อ่าจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
อืม
เราเพิ่งเจอกันนะแต่ว่าไม่
เอ้ยเจอกันกันนะ โอเคเอาเก็บไม้ไปด้วยนะ โอเคโอเคไปไปไป
ขัด feel มากเลยคนอื่นเขารู้กันหมดเลยเนี่ย พอไหนๆวันนี้ก็เอาเป็นนสินกับพี่แจ้งแล้วเอาทำตามคำเรียกร้องของแฟนคลับแล้วกันเพราะว่าเทปที่แล้วอะคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยว่าอยากให้นสินกับพี่แจ้งมาเจอกันอีกอยากให้มีสินแจ้งตะแคงครัวอีกแต่ทีเนี้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าเพราะรอบที่แล้วอะทุกคนเห็นเบื้องหลังใช่ไหมคะว่าคุณพ่อวางจัดเตรียมไว้ให้หมด
อ่าวันนี้จะมาแบบไม่มีพ่อละวันนี้จะแบบสุดพิเศษเราเลยคิดเกมกันมาเลยดีกว่า
เพิ่มความสนุกสนาน
เพิ่มความสนุกสนาน
เพิ่มความวุ่นวาย
นิดนึง
เพิ่มความโอละเวง
เออ
แล้วความอ่อนอัว
เออแล้วจะเป็นเกมที่คือต้องบอกว่าคิวเนี้ยมันเป็นคิวที่มาแบบงงๆนะ
บังเอิญบังเอิญดีกว่า
บังเอิญ มันมีความผิดพลาดเล็กน้อย วัตถุดิบอะไรก็ไม่มีเตรียม เราเลยจะคิดเกมว่าเรามีวัตถุดิบอะไรในบ้านสองคนแข่งกันเลยในเวลาที่จำกัด
ไม่ไม่เราใส่นี่มาหน่อย
นี่เตรียมตัวเดี๋ยวให้เขาไปหาวัตถุดิบ
อ๋อ
นี่
เฮ้ยนี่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 ฉันเอาอันนี้มาด้วย
โอ้แสบแก้วหู
ฉันให้น้องไปซื้ออันนี้มา
เออ
เมื่อกี้
จับเวลา
จับเวลาจ้าเบิกตัวผู้เข้าแข่งขันก่อนไหม
อ่ะเบิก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 ก่อนครับ
เบิกตัวผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ครับ
เอาเสียงพ่อดาวเอาเสียงพ่อดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรเนี่ยวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มา มาเดี๋ยวเรามาอธิบายกติกากันหน่อยอยากให้ณสินกับพี่แจ้งโชว์ฝีมือหน่อย
รังสรรค์ฝีมือที่เป็นฝีมือของตัวเองจริงๆอ่ะ
อ๋อที่ไม่มีคุณพ่อใช่ไหม
เออ ไม่มีแล้วพ่อไปแล้วพ่อไปกินไอติมหน้าปากซอยแล้ว
ใช่ สบายใจเฉิบฮะ
หน้าปากซอย
แปลว่าวันนี้มาผิดวันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่
ที่จริง อันนี้คือมันเลียวเลยใช่ไหมเนี่ย
คือใช่เราเลยไม่ได้เตรียมวัตถุดิบอะไรเลย
เอ็มกับก๊อฟอ่ะจะให้นะสินกับพี่แจ้งอ่ะปรึกษากันก่อน
คนละเมนูนะคนละเมนู
อ่ะปรึก อ่านัดแนะกันก่อนว่า
โอ้ขออนุญาตปรึกษากันก่อนนะ
อ่ะให้ปรึกษากันก่อน
โอเค
เออ
ว่าอาจจะทำเมนูอะไรแล้วหลังจากนั้นถ้าตกลงแล้วว่าเราจะไปหาวัตถุดิบอะไรจะทำเมนูอะไรเอ็มกับก๊อฟจะตั้งเวลา
โอเค อืม
สามนาทีแล้วกันน้อยไปไหม
โอ้
โอ้ยเว้ย
สามนาทีมันจะทันที่ไหนล่ะ
อ๋อไม่ทันเหรอ
ไม่ทันเหรออ่ะเพิ่มเพิ่ม
มันก็มันกินอาหารอร่อยนะเสียเออ
จะเดินไปบ้านพี่สินก็ถึงสามนาทีแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
อ่
เออ
อยากกินอร่อยมันก็ต้องใจเย็น
านิดนึง โอเคโอเคสามนาทีสิบเก้าวิป่ะ
โอ้โหก๊อฟ
สามนาทีสิบเก้าวิ
โอ้โหก๊อฟโอ้โห อย่าเพิ่มนะครับถ้าเพิ่มขนาดนี้อย่าเพิ่มเลย
ตั้งเพิ่มตั้งสิบเก้าด้วย
โอ้โหตั้งสิบเก้าวิ
โอเคโอเคใจดีสุดๆเลย
อ่า
สี่นาทีสี่สิบสองวิป่ะ
ไปห้านาทีได้ไหมล่ะ
เฮ้ยขอสี่สิบสองวินะ
นี่ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยเออ
เออเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกแปดเอง
อืมขอนะ
คนกันเองอ่ะ
เอา
ได้ไหม
สี่สิบห้าถั่ว
อ่าโอเคโอเคอ่ะสี่สิบห้าวิอ่ะสี่นาที
โอเค
ขออนุญาตปรึกษากันก่อนนะ
สี่สิบห้าวิ
อ่ะให้
ได้
แจ้ง
ปรึกษากัน
เออ
เป็นแป๊บนึงเดี๋ยวบอกกติกา
ก่อน
โอเค
ว่าสี่นาทีสี่สิบห้าวิในการหาวัตถุดิบ
อ่า อ่า
มารังสรรค์และเดี๋ยวมาทำ
อ่า ใช่
คนละเมนู
ได้
ใครอร่อยกว่าโดยที่ก๊อฟตัดสิน
อ่า
นี่
มีเงินรางวัลให้
เออแต่นี่น่าสน
ไม่บอกไม่บอกมูลค่าเพราะมันเยอะมากมันนับมันนับ
เอ อ
เออน่าสนน่า
หลักไม่ได้
เอ
สน
เออมีกำลังใจนะพี่สินเนาะ
อ
เอ
อืม
อืมอยากจะตัดภาพไปเมื่อกี้
อ
นี่อืมอืมอย่างนี้เลย
ได้เลย
แต่ก่อนเข้ากล้องเขาไปไหนมานะพี่แจ้ง
เออ
ไปไหว้พ่อแก่ครับผม
แล้วไงต่อพอไหว้เสร็จปุ๊บ
ไหว้เสร็จปุ๊บรดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้เฉยเลยทุกคนก็รอไปดิ
ลืมว่าจะ ลืมว่าจะได้ถ่ายคลิป
นั่นก็บอกว่าไปถ่ายนู่นไงก็เลยรออยู่ตรงนู้น standby รอตรงนู้น
อ๋อรออยู่ อ๋อ
อ๋อไปจัดการความเรียบร้อยเพราะว่าบ้านเขาเป็น
เออ
ใช่ใช่
ไงนะบ้านเขา
สะอาด
มาก
สะอาดรกมาก
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ปรึกษากันก่อนนะ
อ่าได้ได้
พร้อมแล้วมาบอกแล้ว
ได้
ครับ
เดี๋ยวเราจับเวลาแล้วไปเริ่มกัน
โอเค
ได้
อ่ะปล่อยไป
อ่ะโอเคปรึกษากันก่อนเลย
หม่ำกับหม่ำ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีครบ
กะเพรามีป่ะ
กะเพรามี
กะเพรามี
มี
มานี่เลี้ยงยังไง
เออประเภทสัตว์ก็มีหมา
ไม่หมามันกินได้อยี่สิบบ่
บอกกูเลี้ยงหมาก็ไก่หมายถึงว่า
บอกให้ฟังซื้อ
บอกให้ฟังซื้อว่าก็จะกินก็ได้มีสองตัว แต่ว่าไก่ไก่หลาย
ไก่บ่
เออ
โอ้มีกะเพรามีไก่แล้ว
มีมีพริกยังมีเบิด
มีมาดันบ่เดี๋ยวสิไปเด็ดเฮ็ดให้เขากินมื้อนี้พ่อเขาบ่อยู่
มึงเอาไก่เด้อ
บ่ยากหรอกมาแข่งกัน
โอเคแข่งกัน
เออเขาให้แข่งเขามีรางวัลให้พร้อมเดี๋ยวจะหูกันเลย
เออแต่มีรางวัลนะบอกก่อนนะมีรางวัลนะ
สีหลายอยู่
สีหลายอยู่ แต่ปีใหม่เด้อเด้
นี่ที่แห้นี่คือรางวัลหารสองเหรอ
อ๋อนี่คือเตรียมกันแล้ว
พร้อมยังนะจะจับเวลานะ
จับเวลานะ
สี่นาทีสี่สิบสี่วิ
อ่าโอเค
ห้าสี่สามสอง
ไปโยโย่ แซงแซง
แซงไปแล้วเนี่ยไปแล้วเร็วเร็วขอเห็นต้นกะเพราฟังคุณวะเห็นกะเพราฟังอยู่วะ
ตัวไหนดีวะ เก่งทุกตัวตัวนี้เลย
อันไหนได้ก็เอานั้นแหละ
โอ๊ยไก่ตอน โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ได้ได้
ไก่ไก่แกงแกงเอาถุงมาเลย โอ้ไก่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 ตอดกู
ได้กะเพราแล้วครับได้กะเพราแล้ว
ไป
ไข่แตกแล้วไข่แตกแล้ว
เดี๋ยว
ทีแล้วสองนาทีแล้ว
พ่อหรือว่าอย่าเพลหลายต่อไปสิพ่อท่านอ๋อมึงเถอะ ไข่เลยไข่เลย
ไข่อยู่ในกระเป๋าแล้ว
เฮ้ย แล้วนักสินเอาอะไรมาเนี่ย
เอามาทำไมอ่ะ
มันไม่ทันมาขวัญ
ตอนแรกจะจับหมามันวิ่ง
หมามัน
หมามัน
อ๋อจะทำหมาให้
นี่
อุ้ยเหลือเวลาเยอะมากเอาแล้วใครอ่ะ
ใคร
ไข่ยุดยี่ ไม่ใช่อันนี้ไข่ผมนี่
มึงแตกก็
ไข่ผมคืออะไร ไข่ผมคืออะไรโอ้ยแล้วเอาไข่ไปใส่ไว้ตรงไข่
สี่หน่วยตัวเอามาสองหน่วยบ่ มันจะอิ่มบ่ล่ะ
อย่าไปล้วงผิดนะ
ไข่ผม
กูแตกเลย
แตกด้วยนึงไข่แตก
เดี๋ยวเรามีเหลืออีกสองนาทีนะให้เป็นโบนัสในการทำกับข้าว
ได้อะไรมาบ้างคะ
อ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาคือจริงๆแล้วเอ็มกับก๊อฟอ่ะต้องเป่านกหวีดยังไม่ทันได้เป่านกหวีดเลยก็เดี๋ยวเอ็มกับก๊อฟทดให้เป็นโบนัส
เออเป็นโบนัสในการไปทำอาหารอีกทีหนึ่งอ่ะทีนี้เราจะเอาไก่อันนี้จริงๆเหรอเราได้ดูในตู้เย็นหรือยัง
เออไปดูในตู้เย็นก่อนไปดู
เอาเอาตัวไหนดีกว่าเว้ยโอ้ยรอดตายไปเลย
อันนี้ไอเดียไอเดียใครเนี่ยที่ที่อุ้มมาไอเดียใครอะ
ได้แล้วไก่
อ๋อสุดท้ายคือมีไก่อยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว
ไม่ สรุปมีไก่อยู่ในตู้
อ๋อ
ใช่มีไก่ในตู้เย็นเขาไม่ดูผมไปหอบไก่มาไม่รู้ใครไปให้ไปอุ้มมา
เย็น
เอาเนื้อไปเก็บดี
เออ
อ๋
กว่าเนาะ
อันนี้คือคือพ็อปเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะว่า
อ
พอ
เราทารุณสัตว์นะครับไม่ใช่นะครับ
จ้า
อันนี้เป็นไก่เลี้ยง
รักกัน รักกันรักกันอืม
ครับ
เฮ้ยโอ้ยเออ
รักจะตายตอนนี้รักจะตาย
อืม อุ้ยขี้ติดฟันด้วยนี่
อืมจ้า
ที่ได้มาคือมีไข่ไก่
แล้วมีไก่ในตู้เย็น
จ้า
อ่ะแล้วก็มีเนื้อไก่ที่อยู่ในตู้เย็นแล้วก็มีใบกะเพรามือสั่นทำไมอะ
อยากเล่าอยากเล่า
เหนื่อย อ๋อเล่าเรื่องราวอะเหรอ
เล่าขาวนี่นะครับผม
ไปแล้วเดี๋ยวไปทำกันครับไปไปดู
โอเคเอาโอเค
ไ
กัน
โอเค
ป
ไปเก็บก่อน
เย้
เจ
อ้าว อันนี้คือ
แล้วเราก็ได้วัตถุดิบมาแล้ว
ใช่เอาเอามาแล้วรีบตอกทำไมยังไม่ได้จับเวลาเลย
เออ
อ๋อคืออย่างเงี้ยมันถึงแตกมันแตกได้อยู่ไงพี่แจ้งอ่ะ
ไข่มันแตกแล้ว
เออแต่เอาตรงเป้ามัน
อ๋อ อ๋อมันแตกแต่
มันเลยต้องใส่เนี้ย
ใช่
มันกระทบกันใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เหนียวหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ไข่กระทบกัน
มันมันกระทบกันคือคือไข่ไก่กับไข่คนนะมันกระทบกันอย่างนี้
ตอน ใช่ ตอนนี้เริ่มเหนียวแล้วเนี่ย
ก็ต้องเลยเออ ไว้ไว้นี่ก่อน
ก็เลยต้องต่อเหลือ
อ๋อ
ใช่
เหลือแค่ฟองเดียวที่
โอเค
ใช่ใช่
รอดปลอดภัย
ใช่
เออ
อ่ะ
อ๋อ
งั้นต่อไปนะเตรียมตัวเลยนะ
ครับ
จะตั้ง
อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งกระทะเลยนะ
ใช่
จ้า
ลองแบ่งกันเลยนสินจะทอดไข่เจียวหรือทอดไข่ดาวหรือทอดไข่คน
ไปเจียว
ทำไมเมนูง่ายจังของน้องสินอะ
เออแล้วแต่
เพราะอะไรอะ
เออ
เออเพราะอะไรเขาอยากถามกันเนี่ย
อืมคนแก
ทำก็
่
ทำไงก็ได้ให้ประทับใจยิ่งประทับใจของรางวัลยิ่งเพิ่มขึ้น
เออ
เฮ้
เฮ้
ย
เอ
ยตัวนี้
อแต่เราจะจับเวลาเหมือนเดิม
เออ
สี่นาทีสี่สิบสี่วิแต่เมื่อกี้เหลืออีกสองนาทีนะ
เพิ่มให้ไหม
ทดเอ้
เพิ่มให้เป็นหกนาทีสี่สิบสี่วิ
ย ได
โอเค
้
เออเมื่อกี้เหลือสองนาทีกว่าให้เป็นเจ็ดเลยเบ๊บ
เออ โอ้ย
เฮ้ย
เจ็ดนาทีเหรอ
เจ็ดนาทีเลย
ชิว
Are you ready?
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ทันแป๊บนึง
ๆเย้
แป๊บนึงลืมลืมนกหวีด
ตั้งก่อน
เตรียมตัวกดเริ่มห้า สี่สามสองหนึ่งไป
เย้พี่ต่อให้น้อง
โอ้
โอ้
ของพี่มันสบายอยู่แล้วกูทำไปร้องเพลงไป เอ้ยเนาะ
นสินไม่ล้างไข่ก่อนเหรอ
หลังแล้ว
อ๋อ
ไข่ไหน
คนหรือไข่ไก่เนี่ยเนี่ยชูรสอันไหนวันนั้นใส่น้ำปลาไข่เจียว
ใส่ชูรสด้วย
ชูรสนิดนึงพี่จะจำใจเย็นนะแจ้งเพราะว่าพี่เป็นต่อเยอะ
หกนาที
ผมผมไม่ถนัดคุยผมถนัดทำนะเนี่ย
เอ้
นี
ไป
ย
ทำไป่ กูทำไปลำไปก็ได้เตเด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 งเตงเตง
เออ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 
เตเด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 งเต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 มึง
ไม่
กูได้มึงเร็วเร็วทันกูหรือเปล่า
สุดท้ายไม่ทัน
นี่นะครับนี่ขาดไม่ได้เลย
เฮ้ยมันเข้าเหรอนะสิน
อุ้ยไม่ออกอุ้ยลืมเปิดฝาเออ
ไม่ใช่ปลาร้า
เปิดฝาด้วย
ได้ได้
จริงเหรอ
ได้ได้นี่สี
ปล่อยให้เขาทำตามสูตรเขา
อ่า
เออ
สิ
ได้ได้
สีมันอาจจะอ่าดำๆนิดหนึ่งแต่ว่าพอเข้าไปแล้วมันจะกลมกล่อมพอดีแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรมากน้ำปูน้ำปลามีแค่นี้ก็พอแล้วนะ
อันนี้สูตรไหนเนี่ยสูตรไหนเนี่ย
ใครไม่ประทับใจหักตังค์ด้วยนะ
สูตรของผมเองนะ
อ๋อ
สูตรแม่ทำนะพ่อทำอย่างนี้แหละ
คือตอนแรกอะบอกว่าถ้าประทับใจอยากจะเพิ่มเงินให้ แต่ตอนนี้ถ้าไม่ประทับใจอ่ะจะลดหักเงินแล้วนะตอนนี้
ไม่ไม่นสินแล้วนสินไม่คิดจะช่วยตั้งกระทะให้พี่แจ้งหน่อยเหรอ
ตัวใครตัวมันก่อนตอนนี้
แล้วไม่ช่วยจริงด้วยนะ
ไม่ช่วยทำไมล่ะรางวัลก็เอาคนเดียว
เหลือสี่นาทีครึ่ง
อีไปนอนก่อนนอนเนาะ เดี๋ยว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 
พี่แจ้งเขาจะทำเขาจะทำให้ทั้งหมู่บ้านไปเนี่ยทำไมเขาหั่นเยอะจัง
นั่นน่ะสิหือ
มึงให้ยังกูซอยนะบอนี่ ผมจะใส่นาทีสุดท้าย
โอ้โหแล้วรีบใส่น้ำมันเพื่อ
น้ำมันไหม้แล้วมั้ง
แจ้งกูไปก่อนแล้วนะไม่รอแล้วนะ
แจ้งกระทะแล้วเร็ว
ไม่รอแล้วฮะ
ๆไม่รอแล้วกระทะเลยวะ
โอ้ยไฟบอกไฟมาไฟอ่อนผดเว้ย
อุ้ยรีบแล้วรีบแล้วรีบแล้วอุ้ย
เขาก็ชิวของเขานะนะสิทธิ์
จะให้น้องเอ็มอร่อยอร่อยเหลือกี่นาทีจ๊ะ
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่นะ
เหลือสองนาที
ครับพีไม่มีเลยเหรอ โอ้ยไข่เจียวมันทำยากจังเนาะ
เด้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 
เออ
ไข่เจียวยังไม่เสร็จ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนไหมร้อนไหม ใครเขาอยากได้แบบไหนนะ
สี่สิบห้าวิ
โอ้ยอุ้ย
เด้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 
เออ
เด้เด้เด้เหลือสามวิเราค่อยตักใส่จาน
ถ้าไม่เสร็จเราจะหักตังค์วิละร้อย ไข่เจียวนี่ทำยากสุดเลยนะไข่เจียวนี่ใช้เวลาเต็มที่มากเลยเหลืออีกสิบห้าวินาทีสุดท้าย ไก่ยังไม่สุกเลยมั้งเนี่ย
สาม
แปด สาม สอง
เย้
หมดเวลานะยังทำไม่เสร็จเพิ่มให้พี่แจ้งวิละร้อยเริ่ม
ดีไก่กูไก่ชนกูไม่เสร็จ
มีรสชาติอะไรเลย ไม่มีความนัวอะไรเลย
นั่นแหละเขาจะให้คะแนนได้ไงขออนุญาตนะ
เป็นไงไข่เจียวเป็นไง
ตัวแซ่บแซ่บปะน้อง
เอาไปก่อน
โอ้ยกูมวนแน่เว้ยอะไรกับ
จริงๆพี่แจ้งไม่ผิดหรอกมันผิดที่คนทอดไข่เจียวไม่ช่วยอะไรเลย สุดท้ายเกินมาเกือบสองนาทีนะจะโดนหักไปสองร้อยบาทนาทีละร้อยนะครับ
แล้วเรื่องของเรื่องนะ ตอนนี้เชฟหน้าเมือกมากน่าจะนัวอยู่ในข้างในน่าจะมีแต่เหงื่อของเชฟ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะ
ได้ไหมงามๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วเอ้ยกะเพราไก่สุดยอดชายเอ้ยกินได้เลยอ่ะไม่ต้องย่านอ้วนอ้วนจึงใดไอยอดชายกับมาคือเก่านั่นละเอ้ยพร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห
อื
ก็ก็ดูน่ากินของเขาอยู่
ม
ได้อยู่แต่ใช้เวลาไปทั้งหมดนี่คือเจ็ดนาทีบวกอีกสองนาทีนะ
นะ เออ
แต่ต้องเห็นใจพี่ด้วยนะ
ใช่เพราะยังไม่หั่นไก่
เอ
ไก่ยังไม่ได้หั่น
อ
พริกยังไม่ได้ตำ
แต่น่าน่าสงสารพี่สินเนาะ
เออ
ใช่แต่น่าสงสาร
ใช่เมนูเขาทำยากมากเลยนะ
คงจะร้อนคงจะอะไรน่าดูนะ
ใช่คงคงคงจะโหยหัวหมุนน่ะ
อยากจะช่วยแต่ว่าเป็นการแข่งขันไงน้องเอ็ม
ใช่ คงจะ คงจะโดนพริกแสบหน้าแสบตาหมดเนาะ
ใช่หัวหมุน
พริกพวกกะเพราคงจะโดนหน้าเขา
ใช่
โอ
ก็แสบ
ใช่
้ยอย่ามาชดประชัน
โอ้ย
และแทนที่แทนที่จะช่วยตั้งเตาให้หน่อยนะไม่
ดี มัน
เออ
ตั้ง
เป็นการแข่งขันไง
ไม่ใช่ที่แรกอ่ะพี่ก็นึกว่าเขาจะตั้งกระทะพี่นะ
เอ
เออ
เชื่อเปล่า
๊ะ
เออ
เออ
เอ้าทอดไข่เจียวเฉย
เออแล้วแทนที่ตัวเองไปใช้เตาเล็กใช้เตาใหญ่อีกโอ
โอ้ ย
ก็ตามนโย้บายตามนโย
กะเพรากะเพราเราผัดเตาไหนทีนี้
ย เตาเล็กแล้วที
เตาเล็ก
เตาเล็ก
นี้เป็นเมนูที่ทำง่าย
แต่รสชาติได้หรือเปล่าอันนี้ต้องลองชิม แต่ก็เข้าใจพี่แจ้งนะเพราะว่าเวลาจำกัดมาก
ขอลองชิมไข่ฝีมือนะสินก่อน
ที่ใช้เวลาทอดทั้งหมดกี่นาทีนะ
เจ็ดนาที
ไง
นั่นบอกแล้วอร่อย
พอ พอใส่น้ำปลาร้าแล้วเป็นไง
มันอร่อยตรงนั้นแหละ
แบบ
ดูสิ ไม่เคยกินเลยนะสูตรนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ลองดู
ลองกินบ้าง
มันอร่อยมันจะนัวๆถ้าใส่ปลาร้า
เออเออ เห็นแม่ทำนั่นแหละ แม่ทำพ่อทำ
อืมอุ้ยคนดูทางบ้านลองเอาสูตรนี้ไปทำดูเอาน้ำปลาร้าหม่ำแซ่บไปใส่ในไข่เจียว
อืม อืม
ใช่
แค่แค่แค่นั้นพอนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติม
ใช่
ใช่ใช่ตอนแรกมันจะสีแบบดำๆหน่อยแต่ว่าพอเวลาสุกมันจะเหลืองนะความดำจะหายไป
เลย
อ๋อ
เลยนะ
ก็คือเป็นแบบนี้
ไอไอเปลือกไข่นี่ต้องการให้เอ็มได้แคลเซียมมา
ตรงนั้นเป็นแคลเซียมบำรุงกระดูกน้องเอ็มแบบว่า
เป็นแกนเซียมแคลเซียมใช่ไหม
กระดูกจะแข็งแรงเออ
อ่ะเดี๋ยวชิมกะเพรา
ชิมก่อน
สุกไหมเนี่ย
สุกไม่สุกก็ดิบแล้วมีสองอย่าง
กินใบกะเพราด้วยสิเขาอุตส่าห์ไปเด็ดมาสด
เออปลูกเองเลยนะ
หอมมาก
ๆกินแล้วไม่พูดด้วยไง
แบบ
กะเพราหอมมาก
ดูดูหน้าเชฟด้วย
ไร้สาร
หน้าตาดูไม่มีความสุขเลย
เอาละ ใจตุ้มตุ้มต่ำต่ำอะ โอ้โห
น่าจะรีบไปหน่อยน่าจะลืมใส่น้ำปลา
รีบรีบ เดี๋ยวมาลืมใส่น้ำปลาพอ
ใส่อยู่หน่อยไม่กล้าใส่เยอะไม่ได้ชิมด้วยเมื่อกี้มันแข่งกับเวลา
เอาจริงๆนะในเวลาจำกัดขนาดนั้นอะรสชาติ
แต่
เออ
ถามว่ากินได้ไหมกินได้
เออ
ได้อยู่แล้ว
ถ้ามีพริกน้ำปลาถ้วยหนึ่งจบ
อืมเออ
เออนั่นแหละพริก
อืมมีมี
เออ
น้ำปลาอาจารย์มาเร็ววายุมันพริก
อยู่นะ
อืมแอบไปทำตอนไหนเนี่ยอืมไข่เจียวได้อ่ะ
น้ำปลา อันได้ได้ อาจจะไม่สวยแต่ว่ารสชาติได้เลย
นี่พริกน้ำปลา
เอ้ยโห
ลองดู
อืม อืมลองดูแบบมีพริกน้ำปลาแต่จริงๆอันนี้ก็ได้แล้วนะแต่ว่าถ้ากินกับพริกน้ำปลามันน่าจะ
หนึ่งคำงาม
พริกน้ำปลาพี่จะออกเปรี้ยวหน่อยนะใส่มะนาวสด
ชอบมาก
นั่นแหละ
อืม
อืมโอ้กินเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยก๊อฟ
อือหือ
เป็นไงเจอพริกน้ำปลาแล้วเป็นไง
อืม
บอกเขาลืมตากินหน่อยอย่าหลับตากิน
อืม
ไม่ไม่เขาเป็นอย่างนั้นแหละ
นาศิลป์
ลืมตาหน่อยโอ้โห
เดี๋ยวเขาไม่ให้เงินรางวัลนะ
โอ้ กินเลยครับเจ้านาย หลับตากินกินอะไรก็ได้ครับ
ถือว่าดีนะ
เออ
เป็นไงตั้งทำมาสองเมนูนี้อันไหนอร่อยสุดพริกน้ำปลา
ได้ไหม
เต๋อตลกเหมือนพ่อเลยเนาะ
เออ
เต๋อ
ไม่คือเขาจะไม่ให้เอ็มชิมกับพริกน้ำปลาด้วยหรือรู้ว่าไงอะ
เออเขาหิวเขา
อืม
อุ้ยแล้วพริกน้ำปลาที่เขาใช้เขาใช้พริกปุ้มด้วยนะพริกปุ้มคือ
เออ
ใช่ใช่
พริกอะไรนะ
บุ้มเผ็ด
พริกกะเหรี่ยง
ก็เรียงก็ออก
เออเออ
ที่กลม
ดารามาเบ๊บ
โอ้
ไป
ๆโอ้พ่อเพิ่งมา
ไปมา
ย
ไปเออ
โอ้ยไปกินไอติมมาวะ
เออเออเรื่องช่างสิ
มามาแบบรอๆอย่างพวกพี่เนี่ยเหนื่อย
เออ
อืม
เขาจะแวะหรือไปนู่นแล้ว
อ่าลองดูลองดู
ถ้ากล้องจับขนาดนี้เขาต้องเล่นอะไรหน่อยแล้ว
เอาเอา เอามามาต้องเล่นนะดูดูสดๆนะเขาจะเล่นอะไร
ต้องเล่นอะไรหน่อยแล้ว
โอ้
เออ
ย
เออ
ห้ามห้าม on air ห้าม on air เขาไม่ได้ลงคิวไว้ไม่ได้ลงคิวไว้
เออไม่ได้ลงคิว
ๆโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่อะไรเข้าตาเหรอฝุ่นเข้าตาเหรอ
โอ้ย
โอ้ ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ย
เออ
ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอออย่างไร
โอ้โห
เปลี่ยนรองเท้าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเล่นตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
โอ้ย
เขาเล่นตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็บอกแล้วว่าลงคิวผิดวัน
ลงคิวผิดวัน
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะวันนี้จะถ่ายเห็นหน้าเขาไม่
ไม่ได้
อ๋
ได้
โอ้ไม่ได้
เราไม่ได้ขออนุญาตเขา
อ
ติดสัญญาอยู่
ใช่ติดสัญญาอยู่แต่ไม่พูดเล่นนะเปลือกไข่จริงๆอืม
จริงเหรอ
แคลเซียม
อืมโอเค
อืมอืมแต่ก็ถือว่าอร่อยนะ
แคลเซียมของมา
ใช่อ่ะสรุปว่าวันนี้เป็นไง
อร่อย
ก็ตัดสินใจไม่ได้นะก็อร่อยทั้งคู่นะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเกรงใจเนาะ
คือมันต้องคู่กันมันต้องกินคู่กัน
เออใช่
แมชได้อยู่
เออ
ตัดอันนี้ก็เอาไปก่อนเพราะว่าอันนี้ชนะเลิศ
อ่าสรุปแล้ววันนี้ก็อร่อยมากเรามีเงินรางวัลให้เปิดอีก คิว อาร์ code
โอ๊ย
เย้เอ้ย
อะไรอะ
ควรควร
เออ
ขอให้ได้ออกด้วย
เออ
เอออาศัยดังไง
เพราะเขาตั้งใจ
อ๋อ
อาศัย
อุ้ย
โอ้อาศัย
ก่อกระแส
เขามาเอาเกาะกระแส
โอ้
ได้
เกาะกระแส
ก่อกระแสพวกเราเห็นไหม
ต่อกระแส
เงินรางวัลเราจะให้เป็นแบบว่าโอนโอนเข้ามีมี
อืม
คิว อาร์ code ไหม
มีไหม
นี่
เอามี
นายสินน่ะ
ไม่มีมองเอา
เออไม่มีไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
อ่าไม่มีไม่ได
ต้องต้องเสียใจด้วยอ่ะ
้
ฝากไว้
ขำเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆ
เออ
ไม่
ใส่จานใส่ถ้วยไว้ก็ได้นี่หว่าเออ
ผมไม่รับฝากแล้วครับเมื่อกี้ไม่ช่วยผมทำเลยนะสินผมไม่รับฝากแล้วไปหามาเองเลย
เอาเป็นการ มึงคิดว่ามึงจะได้ที่หนึ่งบ่นี่
ไม่รู้
เหี้ยก็จะไปตัดสินกูนี่
ผม ผมมี คิว อาร์ code อยู่อ่ะผมไม่รู้อ่ะ
อ่า
อืม
อ่ะมามาสแกน คิว อาร์ code ให้อ๋อ
โอ้
อ๋อพอไม่มี คิว อาร์ code นี่คือไอ้นี่เลยใช่ไหม
อ๋อจะอาศัยพึ่งใบบุญเขาใช่ไหม
เพิ่งไปบุญ
ให้โอนไปที่พี่แจ้งฮะ
โอนโอนมาแจ้ง
มีเบอร์บัญชีก็ได้
ได
อื้ม
เบอร์บัญชีได้ไหมมีไหม
เออ
นี่โอ้
อ๋อ
อันนี้เป็นเครดิตนะเป็นเครดิตบริษัท
ฮะ
วางบิน
ใหญ่มากเป็นองค์กรใหญ่ต้อง
อ่า
ห้าสิบบาทนี่ต้องเสียด้วยเหรอ
วางบิน
ห้าสิบบาทนี่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยเหรอ
รางวัลเท่าไหร่นะ
โอ้โห
ฮะ
ห้าสิบบาท
แล้ว ใช่รางวัลห้าสิบบาทเอง
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบให้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบด้วย
คนละเท่าไหร่วะ
คนละคนละหกสิบหักภาษีคนละห้าบาทก็เหลือคนละ
หกสิบเออหกสิบ เอาอย่างงี้สมมติว่ากูได้ที่หนึ่งสี่สิบ
พี่ได้ ได้หกสิบ
เออหกสิบก็สี่สิบแต่คนได้ที่หนึ่งได้หกหกสี่ไง
หักเปอร์เซ็นต์อีกนะ
ใช่
เขาหักเปอร์เซ็นต์อีกสิบเปอร์เซ็นต์
มึงเอาคนเดียวมึงเอาคนเดียว
แล้วก็ต้องรออีกเขาวางไว้อีกรอบิล
สามสิบ
เออ
อีกประมาณเดือนหนึ่งถึงจะได้
วัน
อ๋อ
ร้อยหนึ่งอ่ะ
จริงเหรอ
เออบริษัทที่เขา
จริง
จริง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 
เพราะว่าไอ้อะไรนะไอ้พวก
บริษัทใหญ่ๆอ่ะ
ศุลกากรเขามาดูเขาเช็คมาละเอียด
สรรพากรสรรพากร
สรรพากร
เออสรรพากร
ไปศุลกากร
ศุลกากรศุลกากรอะไรตรวจคนเข้าเมืองเหรอ
ไม่ใช่นั่น
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
นั่นของนำเข้าศุลกากร
ต
ตมอันนั้นมันตม
ของนำเข้า
ตมใช่ไหม
อันนั้น
เออ
เออ
ตม
ตมตม
เบ็ดเสร็จก็คือเราจะให้เราจะให้ทั้งคู่
ครับ เออได้
เพราะเราเห็นถึงความพยายามแล้วก็ความไม่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เลยของนสิน
เนาะ
<laughs> มันเป็นการแข่งขันเป็นการแข่งขัน
เออ
โอ้ยก็ซื่อตรงเกิน
ทอดไข่กี่นาทีนะพี่ก๊อฟ
เออ เจ็ด
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที
อู้คงเหนื่อยน่าดูคง
เจ็ดนาที
คือคือก๊อฟลองดูแล้วเจ็ดนาทีเนี่ยแบ่งเป็นคือทอดหนึ่งนาทีลำอีกหกนาที
เหนื่อยน่าดู
แล้วก็ฝอยฝอยด้วย
เอฮากันเลย
แล้วไอ้เปลือกไข่เนี่ยอร่อยไหมพี่เอ็ม
อร่อยมากเอ็มคิดว่าน่าจะเสริม
แกงเที่ยง
นี่ขนาด
สร้างกระดูกได้ดี
ขนาดใช้เวลาขนาดนี้ยังมีเปลือกไข่อีกนะ
ก็สำหรับคนทางบ้านนะคะถ้าใครอยากจะให้มีสินแจ้งตะแคงครัวอีกรอบนึงเนี่ยก็คอมเมนต์มาแต่ขอร้องนะคะว่าคอมเมนต์เมนูมาด้วย
เออ
เออหรือว่าคิดเกมสนุกสนุกมาเราจะได้เล่น
เออเออเออ
เออ
กัน
อยากให้ทำอะไร
ใครอยากให้พวกผมทำอะไรให้กินนะครับส่งมาได้เลยนะครับ
อะไร
ได้เลย
เออ
ก็ได้บอกมาจะให้ทำอะไรก็ได้ของกินหรือกีฬาอะไรก็ได้ได้
ค่ะ
ก็ว่าก็ว่าเขาไม่เอาหรอกนะสินเพราะแค่ไข่เจียวยังมีเปลือกไข่เลย
ทุกอย่าง
โอ้โห
อืม เออ
เอาเป็นว่าวันนี้พวกเราสี่คนขอไปก่อนนะคะวันนี้อิ่มอร่อยมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยที่
ครับผม
อืม
พี่แจ้งกับณสินมาร่วมสร้างสีสันให้กับรายการหม่ำกับหม่ำนะคะถึงแม้ว่าวันนี้ผู้ดำเนินรายการหลักเขาจะไม่ว่างเพราะว่าไปกินไอศครีม
อืม
ที่หน้าปากทาง
แล้วก็ ใจที่หน้าปากซอยแต่ว่าเทปนี้ก็สามารถดำเนินไปได้ด้วยดี
ครับผม
ได้ได้ได้
ใช่ครับ
น่าจะอร่อยมาก
ครับผม
ได้
ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะนอนหลับฝันดี
บ๊ายบ
ครับบ๊ายบาย
นอนท้องร้องก็ไปหาอะไรกินล่ะ
าย
เออครับผม
บ๊ายบายหน่อยพ่อบ๊ายบา
บาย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 หน่อยบาย
บ๊ายบ
ย
บายหน่อย
าย
คือรอบที่แล้วอะที่ให้นสินกับพี่แจ้งเขาทำอะเอ็มลงเบื้องหลังไว้แต่เบื้องหลังก็คือพ่อ
เออ เออ เออ
จัดแจงวัตถุดิบไว้ใช่ไหม
โอ้ย
happy เลยฮะ
ทำไม่ได้
วันนี้ก็เลยให้มาแสดงฝีมือที่เป็นฝีมือของตัวเองจริงๆ
เออ ใช่ไม่ต้องบังคับมึงตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่มันไม่ใช่ของเราอันนี้ของเราแท้ๆ
อืม
เออ
เออแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะแทบไม่
แต่ก็อร่อย
ใช่
ต้องทำอะไรเลยนะเมนูเนี้ย
เออแบบไหนเดียวกันแบบไหนเดียวกัน
เออ
เออแบบนี้แหละดีกว่าเนาะแบบแบบวันนี้แหละ
ผมดีดียังไงผมก็ได้
แบบวันนี้
ทำไมไม่ค่อยๆคิดหน่อยเหรอค่อยๆคิดก่อน
คิดก่อนแล้วค่อยตอบ
ไม่คิดแล้ว
เที่ยวก่อนครับจะบอกให้นะครับเบื้องหลังมันมีอีกอันหนึ่งนะครับ
เออ
กว่าจะออกมาเป็นเทปมันได้ที่ผมทำกับข้าวอันแรกอะ
เออ
เป็นไงเป็นไง
นักสินกับน้ำมันแทบตีกันครับ ผมเนี่ย
จากตีกันให้ตัดใส่ลงเลย
ตีกันในครัวเลย
ถ่ายไม่ทัน
เออเหรอ
สถานการณ์ตึงเครียดมาก
ตึงเครียดมากครับ
จะกดหัวลงกระทะกันอยู่แล้ว
หม่ำกับหม่ำ